ปืนใหญ่อาร์เซนอลตกรอบคาบ้านตัวเอง สอง ปีติด นี่คือหลังเกมที่อยู่ดีๆผมมันนึกขึ้นได้ก่อนจะอัดคลิปว่าอาร์เซนอลไม่จะซวยไปไหนวะ ก่อนไปเข้ารายละเอียดของเกมนะครับ ผมขอเริ่มต้นตรงนี้ก่อน ตอนแรกเข้าใจว่าแมนยูกับการจับเจออาร์เซนอลและต้องมาเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยเป็นความซวยของแมนยูนะ แต่พอจบอย่างนี้ครับ กลายเป็นว่าอาร์เซนอลแม่งโคตรซวย ฤดูกาลที่แล้วเผื่อใครจำได้ครับ พวกเขาจับฉลากตั้งแต่รอบสามเนี่ย แม่งเจอลิเวอร์พูลครับ ฤดูกาลนี้เจอแมนยู เจอสองทีมเพื่อนรักจากสองฤดูกาลติด มีทีมเล็กๆ ทีมหมูหมูตั้งเยอะตั้งแยะไม่เจอเจอลิเวอร์พูลเจอแมนยูแล้วคาบ้านสองนัดติด แล้วอาร์เตต้าครับ นี่เข้าใกล้คำว่ามือเปล่าเข้าไปเรื่อยๆเลยนะ โอกาสที่จะพลิกเข้ารอบลีกครับก็มีน้อยมาก โอกาสที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ใช่ไม่มี แต่จะตามอย่างไรเมื่อมีผู้เล่นที่บาดเจ็บแบบนี้ ฟอร์มแบบนี้ ความมั่นใจแบบนี้ โมเมนตัมอย่างนี้ แล้วแชมเปี้ยนลีกไม่ต้องพูดถึงครับไหนจะบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิก ซิตี้ลิเวอร์พูลอีก จะไปเอาอย่างไร อาร์เตต้ากับอนาคตถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ตามเพจต่างๆของอาร์เซนอลตอนนี้เดือดแน่นอนครับ อาร์เตต้าเอามีแน่นอนไม่มากก็น้อยไปตามดูได้ อ่ะ ทีนี้มาเข้าสู่เกมครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่อง ใครมาดูคลิปนี้แล้วชอบนะ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยเลยนะครับ และที่สำคัญครับ ใครเป็นเจ้าของกิจการนะ คนดูในไลฟ์หรือหลังเกมเนี่ย คนดูเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากให้ช่วยโปรโมทสินค้า โฆษณาอะไรก็ตามของกินของใช้อะไรก็ตามนะครับ สามารถไปเป็นสปอนเซอร์ได้เนาะ ต้องบอกว่าตอนนี้เหนื่อยมากครับ ไลฟ์มา ห้า ชั่วโมงเต็มเนาะ เข้าเรื่องครับ เกมนี้อย่างที่ผมพูดไปก่อนเกมนะครับ มี สาม อย่างที่แมนยูได้เปรียบอาร์เซนอลแน่ๆ หนึ่ง โมเมนตัมครับ สอง พลังงานที่ได้พักมากกว่า และ สาม ความเข้าใจเกมที่มากขึ้นของแมนยูไนเต็ดได้ซ้อมมากขึ้นได้พักมากขึ้น ทุกอย่างเห็นผลในเกมนี้ครับ เราเห็นแมนยูไนเต็ดความเป็นจริงก็ไม่ได้ดูเหนือกว่า แต่ก็ไม่ได้ดูเป็นรอง อาร์เซนอลจาก สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีจนหมดครึ่งแรก สิ่งที่อาร์เซนอลมีคือการครองบอลครับ ครองบอล ครองบอล และครองบอล เอาง่ายๆ ครึ่งแรกทั้งครึ่ง ไบอินเดียไม่ได้เซฟเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาไม่ได้เข้าใกล้คำว่า Man of the Match เลยแม้แต่นิดเดียวในครึ่งแรก อาร์เซนอลจบด้วยการครองบอลเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หาโอกาสยิงได้ สี่ ครั้งและไม่เข้ากรอบเลย ในขณะที่แมนยูไนเต็ดสร้างโอกาสได้ สาม และเข้ากรอบไปถึง สอง ทีนี้มาดูครึ่งหลังครับ อาร์เซนอลก็ยังไม่ได้ฟื้นนะครับ แมนยูไนเต็ดชิงขึ้นนำได้จากความผิดพลาดของกาเบรียลมากันเยสที่โหม่งไปติดกานาโช ซึ่งกานาโชวันนี้ตอบแทนความไว้ใจของรูเบนอโมริมได้พระเดชพระคุณเหลือเกินนะครับ กระชากบอลไปลูกนี้แล้วแอสซิสต์ให้บรูโน่แม่งยิงอย่างสวย สองนัดแล้วนะที่บรูโน่ทำได้ดีมากๆนะครับ และหลังจากนั้นครับ อันนี้ขออนุญาตตำหนิขอเข้าสู่ช่วงบนครับ ใบเหลืองแรกของแมนยูผมก็ไม่เห็นด้วยที่ลิซันโดไปออกมือแบบนั้น ใบเหลืองแรกของบรูโน่แฟร์นันเดสเข้าใจนะครับ อันนี้ขออนุญาตพูดถึงกรรมการนิดนึงนะ อ่ะ ไม่เป็นไร กรรมการไว้ก่อนแล้วกัน อาร์เซนอลครับมาได้เปรียบมากๆตอนดาโลนะครับเสียใบเหลืองที่สองความเป็นจริงดาโลไม่ควรเสียใบเหลืองตั้งแต่ลูกแรกละใบแรกก็อยู่หน้าเขาดันเข้าบอลช้ากว่าเขาไปเสียบขาเขาแล้วโดนใบเหลืองลูกสองบอลอยู่กลางสนามมึงไม่มีความจำเป็นเลยต้องไปเล่นอย่างนั้นเลยนะครับแต่มึงก็เล่นจังหวะเสี่ยงๆจนทำให้เพื่อนเหนื่อยชิบหายหลังจากนั้น และหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลก็ฉวยโอกาสจากจังหวะตรงนั้นแหละจากใบแดงสามารถตีเสมอได้และคนที่แก้ตัวได้คือกาเบรียลมากันเยสที่เป็นคนทำให้อาร์เซนอลเสียประตู หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับชั่วโมงเศษๆนั่นคือโอกาสยิงครั้งแรกของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะ และหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลก็มาเป็นพายุเลยครับ จบเกม อาร์เซนอล ยิงไปสิบแปดครั้งเข้ากรอบสี่ครั้งเท่ากับบายินเดียได้เซฟจริงๆคือหลังหนึ่งชั่วโมงผ่าน หนึ่ง คือลูกยิงจุดโทษของมาร์ตินโอเดการ์ดและการเซฟสองลูกจากดิเคนไรท์และลูกที่เข้าประตูนอกนั้นอาร์เซนอลไม่ได้ทำให้บายินเดียได้เซฟเลย ทีนี้ครับ ผมขอไปที่ผู้ตัดสินแล้วกัน ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอาร์เซนอลไม่ได้ซื้อเราและเขาไม่มีการซื้อขายกันอยู่แล้วนะครับแต่อาร์เซนอลวันนี้ ได้ผลประโยชน์จากผู้ตัดสินคนนี้เยอะมาก คือผมไม่อยากตะโกนอ่ะคือผมโมโหมากผมด่าบุพการีของเขาไปหลายครั้งมากในไลฟ์วันนี้ มึงตัดสินได้เหี้ยมากครับเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์ว่าเหี้ยแล้วเกมนี้แม่งเหี้ยกว่าตั้งแต่ช็อตบรูโน่แล้วเข้าใจบรูโน่ไปวินจนได้ใบเหลืองใช่แต่มึงควรให้ฟาวล์แมนยู และที่เหี้ยกว่านั้นครับจังหวะจุดโทษครับ มึงไปเอาความมั่นหน้ามาจากไหนว่ามันคือจุดโทษ มันไม่มี มันไม่ควรเป็นจุดโทษอ่ะ คือวันนี้อาร์เซนอลนะครับผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแฟนอาร์เซนอลแม่งเดือดชิบหายแต่ไม่ได้เดือดกับแมนยูนะครับไม่ได้เดือดกับผู้ตัดสินหรอกเพราะผู้ตัดสินตัดสินให้พวกคุณได้ประโยชน์แต่ผมมั่นใจว่าวันนี้พวกคุณเดือดกับอาร์เซนอลเดือดกับผู้เล่นเดือดเดือดกับอาร์เตต้าเดือดกับการแก้เกม ลองคิดดูดิแม่งมีผู้เล่นเหลือกว่าเหนือกว่าตั้งสามสิบนาทีบวกทดเวลาอีกสามสิบนาที แพ้ไม่พอครับเสียโมเมนตัม ตกรอบผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเหนื่อยฟรีแบบไม่จำเป็น มีแต่เสียกับเสียทั้งที่ความจริงแม่งควรชนะตั้งแต่เก้าสิบนาที ผมจะไม่แปลกใจถ้าวันนี้แฟนอาร์เซนอลแม่งจะเดือดกันทุกเพจทุกช่อง เสียใจด้วยครับ พวกคุณทำไม่ได้เองนะ วันนี้แฟนอาร์เซนอลต้องยอมรับข้อหนึ่งว่าพวกคุณทำไม่ได้เองครับ แมนยูไนเต็ด ไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบ โอ้โหแต่วันนี้ต้องชมหัวจิตหัวใจผมชมอามาริมเลยอามาริมคือคนที่ปลุกสิ่งเหล่านี้ ผมบอกแล้วว่ากับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่แค่พลังงานหรือไม่ใช่แค่ passion นะ ความเข้าใจเกมของนักเตะแมนยูมันมากขึ้นเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่นักเตะแมนยูหลายๆคนโดยเฉพาะแนวรับตั้งแต่กลางรับอูกาเต้เมนูยัง เซนเตอร์สามคนยังวิงแบ็กทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเข้าใจระบบการเล่นมากขึ้น พวกเขาเข้าใจการยืนตำแหน่งมากขึ้น หนึ่งคนพลาดหนึ่งคนซ้อน เราเห็นช็อตที่คนหนึ่งโดนผ่านผ่านอีกคนหนึ่งมาเดอลิกบล็อก ผ่านแม็กไกวร์มาลิซันโดซ้อน เราเห็นอย่างนี้แทบจะทั้งเกม และวันนี้ครับ ผมมี Man of the Match สองคน หนึ่งคือบายินเดียจากการเซฟจุดโทษทั้งในเกมและนอกเกม อีกหนึ่งคนแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไปเลยครับ เก็บหมดทั้งลูกกลางอากาศลูกภาคพื้น ให้ผมพูดจริงๆ ผมพูดได้เป็นชั่วโมงอะแต่ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากดูเต็มๆ ไปดูในไลฟ์นะครับ อันนี้ผมมีความสุขมาก ไบโพล่าจะแดก เป็นบอลหนึ่งนัดที่ผมเครียดมากๆ เครียดเพราะการตัดสินที่ห่วยแตกของผู้ตัดสิน เครียดสุดๆ แต่สุดท้าย